ท่านรับสั่งอย่างนี้ครับว่า ขอขอบใจนะ ที่มาช่วยฉันทำงาน แต่ฉันขอบอกซะก่อนนะว่ามาช่วยฉันทำงาน ฉันไม่มีอะไรจะให้ นอกจากความสุขที่จะมีร่วมกัน ในการทำประโยชน์ให้กับผู้อื่น
ถ้าเราจะดูถึงพระราชจริยวัตรของพระองค์ท่านตลอดมาเนี่ยจะเห็นได้ว่า ท่านทำอะไรเพื่อผู้อื่นตลอดไม่ได้ทำมาเพื่อความสุขของตัวเอง
หลายคนพอบอกว่าความสุขก็ต้องบำรุงบำเรอไปสนุกสนานอะไรอะไรต่างๆแต่ความสุขที่พระราชทานมานั้นกลับเป็นความสุขที่จะทำงานให้กับคนอื่น
ท่านถือว่าคนไทยทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์เท่าเทียมกันและท่านก็ยอมรับว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะคิดแตกต่างกันและถ้าต่างคนต่างให้ความเคารพสามารถหาทางออกร่วมกัน คิดร่วมกัน รู้รักสามัคคีร่วมกัน มันจะเป็นคำตอบ ปัญหาต่างๆของสังคมไทย
ว่าพระองค์เนี่ยไม่เพียงแต่ส่งเสริม อุปถัมภ์พระศาสนา แต่ว่าได้ทรงบำเพ็ญด้วยพระองค์เอง
เวลาท่านเสด็จไปก็เห็นเขาปลูกฝิ่นเขาทำลายต้นน้ำลำธารแต่ว่ายากจนมากเลยเพราะฉะนั้นทางที่ดีก็คือว่าเอาพืชเมืองหนาวไปให้เขาปลูกแทนฝิ่นท่านรับสั่งว่าช่วยชาวเขาให้ช่วยตัวเองไม่ใช่เอาของไปเที่ยวแจกเขา
อาตมาคิดว่าเราควรจะสานต่อปณิธานของพระองค์คือการน้อมนำธรรมะในการดำเนินชีวิต
พระองค์ท่านชี้แนะแล้ว ทำตัวอย่างให้เห็นแล้วก็เหลือแต่ว่าเราจะทำตามพระองค์เท่านั้นเอง